ภาพจำเก่าๆมันก็ยังอยู่กับเรานะในการที่เราทำทุกวันทุกวัน
และโทรศัพท์เนี่ยเขาพกกันนะ
ครับ
ข้างนอกเขาพกกันอย่างนี้ก็ได้ใช่ป่ะ
ครับ
น้าแม่งเซฟอย่างนี้อย่างเดียวกูจะพกทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เพราะอะไรเพราะอยู่ข้างในเราต้องพกอย่างนี้
ใช่อยู่ข้างในแล้วใช่
กันนายมาตรวจค้นจับใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
แต่จริงๆแล้วนี่ข้างนอกแล้ว
ข้างนอกแล้ว
เรายังไม่ลืมภาพจำเก่า
3 อาทิตย์อ่ะ19 ปี 6 เดือนอ่ะมันลืมยากนะ
นี่นะแล้วก็ทั้งหมดนะที่ใช้ชีวิตในเรือนจำนะกับคดีที่ตัดสินมานะอยู่ในเนื้อทั้งหมด19 ปี 6 เดือนเต็มๆโอ้โหน้าหมูสุดยอดว่าเหม่งปากแดงก็เยอะน้าหมูเยอะกว่า
9 ปี 6 เดือน โอ้โห
ไอ้เหม่งปากดำนะเยอะกว่าอีก
ก็น้าถึงถามมันว่ามึงป่านนี้ยังไม่กลับเหรอมันย้อนมาก็ไม่ผิดหรอกนะติดตั้ง19นะยังไม่กลับเลย
โอ้โหเนี่ยนะแล้วสุดท้ายก็เข้าไป35ปล่อยมาเท่าไหร่ฮะ
ปล่อยมา62อายุ
อายุ
55 35
ก่อน เข้าไป35
ก็ปล่อยมาก็เกือบ55